I be that young rapping dude, might just trap with you.
หัว แตก
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
แวนเลย แวนหัวแตก
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
แวนโฟกัส แวนเลยครับผม แวนหัวแต
I just stepped in no weapons, but my
ก เจอหมิงแวนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมผม stream วันเนี้ยผมกดกับคนดูอ่ะเจอ combo หมิงแวนเนี่ยประมาณ 3-4 เกมแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่4นะครับที่เจอ และเกมนี้ผมก็กดกับคนดูนะครับ4คน และเรามีต้นไม้ระดับประเทศมาเล่นด้วยนะครับบอกเลยว่าคนนี้ step โคตรดีมาดูว่าผมจะเล่นยังไงเมื่อเจอไอ combo หมิงแวนนะครับบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะรับมือได้ยากแต่ว่ามันมีวิธีแก้อยู่นะครับต้องเน้นตัวโถมดูทีมผมเลือกตัวมาค่อนข้างดีนะครับว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ
ต้อนรับสู่ ROV
จริงๆอ่ะเกมเนี้ยผมกะจะเอาวันเดอร์นะแต่วันเดอร์เล่นบ่อยแล้วไงก็เลยอยากจะลองเล่นเจอ้อยดูนะครับแต่ผมว่าอ้อยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าให้ต้นไม้ทำจังหวะให้นะครับแล้วก็ mage ใช้ skill ในการตอดไปเรื่อยๆนะครับหมิงแวนมันยืนไม่อยู่แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าไอ้พวกเนี้ยต้องรอเพื่อนนะไม่ใช่จะเข้า2คนนี่เอาไม่ไหวนะครับถ้าเจอไอ้ combo หมิงแวนต้องโถมต้องเข้าถึงตัวไม่งั้นมันยิงฟรียาวนะครับ แต่จังหวะนี้ฟอร์เรนน่าจะเอา ไปช่วยบนหน่อยละกันพระเอกมาแล้ว อันนี้เขากดลึกไปนะน่าจะล่อให้ชาร์ลอตอ่ะมันเลยครึ่ง map มาสักนิดหนึ่งน่าจะเอาได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาได้ก็ได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับกลับไปฟาร์มต่อไม่ต้องรีบร้อน แต่ผมจะทิ้ง creep ไอ้2หลุมไปเลยนะเราจะรีบลงล่างนะครับไปกดหมิงแวน ห้ามให้มันเกิดอ่ะไอ้2ตัวเนี้ย แต่เกมนี้ผมกล้าบอกให้เพื่อนเอาสจวตมานะครับสจวตอะยืนง่ายนะถ้าเจอหมิงแวนเอามาแก้ได้นะ มันซอยไม่เข้าอ่ะไอแวนอ่ะ แต่ว่าเพื่อนเล่นไม่เป็นนะครับก็เป็นไวโอเลตก็ได้ โอ้โหฟอร์เรนกูโดนชาร์ลอต solo queue อ่ะ ซวยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคนเราผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไอหมิงหลุดไอหมิงหลุดไปดี เรียบร้อยไม่เหลือ ulti ไม่ต้อง เอาแวนต่อ แวนไม่มีหมิงก็เหมือนงูไม่มีพิษ อันนี้จำเอาไว้เลยนะครับ ฆ่าหมิงก่อนแล้วแวนมันจะไม่มีพิษ ประมาณนั้นแหละครับ นี่ต่อไปผมขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับผมตาม step เอามังกรต่อเลยคือมังกรเนี่ยจะช่วยเราฆ่าแวนหมิงได้ง่ายขึ้นนะครับต้นเกมพยายามโฟกัสที่มังกร เฮ้ยกดมาต่อดีป่าวะแต่เลือดมันเต็มทุกตัวเลยวะ ไม่เอาดีกว่า หลบ skill โอ้แต่มันเข้า blue ผมป่าวะตัวไวแล้ว โอ้ไม่มี ulti ด้วยนะครับผม ulti ไม่มี punish ไม่มี ต้องปล่อยนะครับผมจังหวะนี้เรา low ด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็อย่าเสียนะครับ เดี๋ยวเกมมันจะตามแล้วก็มาฟาร์มพวก creep พวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันตัด creep ให้เพื่อนเนี่ย แต่ให้ mage เล่นล่างยาวเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ แต่ mage จะจนไงแต่มันก็ไม่ได้จนมากครับ เรากด5ใช่ไหมฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องกด5เขาซ้อมกันมาไอ combo นี้หมิงแวนถ้าเราไม่อยากเจอเราแบนแวนไปก่อนเลยนะครับเราจะตัดปัญหา combo หมิงแวนทิ้งไปได้แต่ว่ามันก็ยังมีคาเฟนี่หมิงตาจวดหมิงอะไรก็ได้ <laughs> ที่มันเอามา combo อ่ะไอหมิงมันเพิ่ม damage ไง อุ้ยเนี่ยมันลึกแล้วเนี่ยรอต้นไม้ทำจังหวะเอาเลยเพื่อน เอานี้ต้นไม้เพื่อน love สวยตบมาสวยยังไง กระแทกไหล่ไปหนึ่งที สวยชาติ เหมือนว่าต้นไม้คนนี้ step โคตรดีนะครับ ตบทีหัวแทบหลุด หวัดดีจ้าเจหมิงเจหมิงไม่มีแวนก็เหมือนงูไม่มีพิษ โอ้โหไถ่โคตรสวยเย็ดเค ต้นไม้ step ดีจัด โอ้โหนาคอมมันโคตรผิวเลยว่ะ จังหวะนี้ผมได้มา2ตัวนะครับผม203ชิ้นต่อไปเป็น Broken Spear นะครับผมเน้นความแรง ฟาร์มไปเรื่อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ รอเข้าเป็นจังหวะนะครับอย่าไปเข้ามั่วซั่วนะ อุ้ยโอ้โหมันฟิกมันฟิกมันฟิก จะไปไหนจ๊ะ หัวไป คิดว่าจะรอดหรือจ๊ะ มีนาคอน มันจะมาแก้แค้นให้เพื่อนมันว่ะ เนี่ยครับแล้วก็วนฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฟาร์มแดงเดี๋ยว creep กลางจะเข้าเห็นไหมเราก็มารับกลางให้เพื่อนก่อนก็ได้นะแล้วค่อยลงไปล่างเพราะว่าให้ mage เขาเล่นล่างไปก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเพื่อนเขารู้ตำแหน่งไงว่าเขาแบบเขาควรทำอะไรหน้าที่เขาคืออะไรนะครับมันก็เลยเล่นง่ายนะครับ โหต้นไม้กูเอาแล้วว่ะ จังหวะนี้บาสวินรอลัด ขอลัดสักตัวสองตัว อุ้ยผมมันหายหมดเลยว่ะ แวนต้องเอาแวนต้องเอาแวนเฮ้ยเอาแวนหายเอาซวยแล้วแวนตาย โอ้โหแวนแม่งตายไปแล้วกูจะไปเอาแวนทำไมวะ กูท้อว่ะนึกว่าแวนยังไม่ตายไงเมื่อกี้ ตอนนี้ข้างบนน่าจะมีประเด็นนะครับผมแวนหมิงมันโยกมาบน ตุ้ม โอ้โหจริงๆผมต้องเอา stack ส้มมาไว้ช่องแรกก่อนนะครับค่อยเข้า ไม่กลับตายนะจ๊ะ หัวแตก ห้าวหลายตายซะ มีแวนห้ามมีหมิงมีหมิงห้ามมีแวนจำไว้เลยครับต้องตัดมันสักตัวหนึ่ง เวลาเข้าใน fight อ่ะควรมี stack ไอ้สีส้มครับไว้เป็นช่องแรกนะครับ เวลาตีมันจะแรงนะครับเป็นเวลาถ้ามันตีอ่ะมันจะติดคี 100%นะครับเนี่ยเห็นปะ มันจะแรงส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บไอ้ stack ส้มเนี่ยไว้ช่องแรกนะครับเวลาเข้า fight ไอ้พวกตัวบางๆเนี่ยโดนเนี่ยยังไงก็ตายนะครับ แต่ต้องมีของด้วยนะ แล้วก็ตี stack ลมทิ้งไปครับเห็นปะ แล้วก็ให้ไอ้สีส้มเนี่ยมันขึ้นมาช่องแรกนะครับ โอ้ย โดนอะไรวะ เลือดหายไป1ข้อ ต้องรอรับกลางก่อนนะครับแต่ว่าข้างบนเพื่อนน่าจะเล่นแล้วแวนตายเอา เนี่ยคือคนดูผมแม่งแบบรู้งานไง มันก็เลยเล่นง่ายนะครับ ตี้วิน100นะผมตี้นี้ ฝีมือแต่ละคนโคตรดี มี stack ส้มอ่ะไม่เป็นไร มันไปซ้อนไวนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ฟาร์มต่อไม่ต้องรีบร้อน mage 09.45 โอเคครับเพื่อน อย่าลืมเวลาเข้า fight stack ส้มต้องพร้อม ล็อกแวนเลย แวนหัวแตก โอ้โห โดนไวโอเลตยิงลัด ไม่เป็นไรครับ แบ่งกันไปคนละตัว2ตัวเดี๋ยวเพื่อนงอนนะครับ แต่เพื่อนเป็นงานนะตอนนี้สกอร์เนี่ย15-11นะครับแต่เราจะประมาทไม่ได้ไอ combo แวนหมิงเนี่ยมันจะเป็น combo ต้นเกมนะครับถ้ามันเลยประมาณ 10-12 นาทีขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นยากละทีมเรามันเกิด นะครับ ฝั่งมันตัวต้นไงฝั่งเราตัว late game โดนไวโอเลตยิงทีขี้แตก มีใครแอบอยู่ในพุ่มหรือเปล่าไม่มี แต่จะประมาทไม่ได้นะ ถ้าไอแวนเนี่ยมันได้ไหลมันจะไหลยาวนะครับ อย่าพลาดแม้แต่ fight เดียวถ้าเจอ combo หมิงแวน มันเอายันจบบ้านเลยอะถ้ามันได้ไหลรอบนึงอะนะครับวิธีการเล่นผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ กดโซโล่ไม่ค่อยจะเจอนะส่วนใหญ่จะกดทีม3จะเจอบ่อยนะครับเนี่ยเห็นปะ พอเราเข้าไม่ถึงตัวเนี่ยเราก็จะโดนมันยิงฟรีนะครับอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างและห้ามทำตาม ไม่ควร อ้อยอ่ะมันก็เหมือน ตัวเหมือนนาคอสนะครับเป็นตัวที่ speed ไวนะเพราะว่า skill 2เนี่ยมันสามารถมันเป็นคือมันใช้สลิงในการเคลื่อนที่อ่ะมันไกลนะครับ ต้องใช้จุดนี้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็มาดันเลนให้เพื่อนนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนเล่นไหวเห็นป่ะมันก็สบายนะครับแล้วก็ทำเลนเข้าถ้าเพื่อนฆ่าได้มันก็จะจบบ้านได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เรามาทำ wave นะครับ แต่ถ้าเพื่อนแพ้ fight ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันชนะไงไม่มีผมมันก็เอาได้อะ มันลึกไปนะลึกไปลึกไป ช่วย carry สุดใจ เองทำดีแล้วน้องชาย ควรทำ wave เข้ามานะครับต่อให้เราจะได้ kill แต่ว่า wave ไม่ทำเนี่ยมันก็เอาป้อมไม่ได้ถูกไหมครับต้องทำ wave ควบคู่กันมาด้วยนะครับมันถึงจะ ได้ประสิทธิภาพที่มันสูงสุดนะครับผมประมาณนี้ หลักการเกินไอ้สัตว์ ไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ แต่มันก็คือความจริงครับแล้วก็ทำ wave มาด้วยนะเพราะเรา มันมีแค่เราอะที่เป็นตัว speed แล้วมันไวที่สุดอะแล้วก็ให้เพื่อน4คนอะไปออนะครับ เวลาผมเล่นนาคอสผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับเน้น speed นะครับคือการแยกดันนั่นเองนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วยรวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลย
อุ้ย ฟอร์เรนกูเอาแล้วว่ะ ขอลัดหน่อยได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่เงยกันจะมาลัดแต่ลัดไม่ทัน อย่าลืม stack ส้มพร้อมเสมอ
เหลือน้อยแล้ว
อย่าเพิ่งเข้ามั่วนะต้องรอให้เพื่อนทำจังหวะให้ก่อนนะครับเราต้องโฟกัสไอแวนกับไอหมิงไอหมิงเนี่ยตัดไปก่อนก็ได้เอาตัวบางก่อนเช่น แวนเนี่ยต้องโฟกัสตัวแรกเลยไอแวนต้องตัดแวนก่อนครับเพราะว่าของผมเข้าเนี่ย เข้าแวนอ่ะชุดเดียวเนี่ยก็ตายนะครับถ้า ulti โดน เนี่ยบวกกับที่เรามี buff มังกรเนี่ยยังไงก็ตาย แล้วบวกกับที่ผมได้ดาบแดงมาแล้วนี่ไง ยังไงก็ไม่เหลือ
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี Dark Slayer
ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกราะเกิดนะครับผม save ตัวไว้นิดนึง สักตัวขอสักตัว หวัดดีจ้า นาคอสหัวแตกโหกะจะเอาแวนแต่นาคอสเป็นผู้โชคร้ายไงเมื่อกี้ ทำไมมัน <laughs> ไม่ skill หนีไปวะหรือว่ามันไม่ได้มองที่ตัวมันมันเลื่อนจอไปดูคนอื่นอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับเมื่อกี้ฆ่านาคอสมาได้ ถือว่าเป็นตัวสำคัญสวยโอ้โหไวโอเลตแม่งยิงโคตรแรงอะตอนเนี้ย แวนโฟกัสแวนนะครับผม แวนหัวแตก เอายันป้อมอะครับ GG เรียบร้อยแต่คลิปหมดคลิปหมด น่าจบได้แล้วนะครับ กด5จะเจอบ่อยนะแวนหมิงนะครับแต่ว่าถ้ากดโซโล่จะไม่ค่อยเจอแต่จะเจอเป็นแวน roam นะส่วนใหญ่ <laughs> 8 kill นะครับผม ต้นไม้ระดับประเทศคนนี้บอกเลยว่า step โคตรดี แวนหมิงยังเอาไม่อยู่นะครับผมฝั่งเรากด5ฝั่งมันก็ต้องกด5สงสัยน่าจะเป็นตี้งานนะครับผมตี้นี้ กดกับคนดูเนี่ยผมเจอบ่อยมากเลยวันนี้แต่ว่าก็ต้องชมคนดูช่องเราด้วยนะครับผมเล่นกันโคตรดีรู้หน้าที่รู้งานว่าควรทำยังไง นะครับผมที่สำคัญเนี่ยมันคือการ macro หรือว่าการ call ทีมเนี่ยแหละครับ ถ้าเพื่อนเล่นได้เล่นเข้าใจกันมันก็จะเล่นได้ง่ายนะครับเกมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน